ความรุนแรงมันจะเกิดจากการสั่งการของเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งเจ้าหน้าที่รัฐตอนนั้นเป็นใครก็รู้กันอยู่ทั้งประเทศนะฮะ เพราะฉะนั้นอีตุ๊ดเฒ่ามึงรีบหุบปากไปเลยค่ะ นะคะ ถ้ามึงมองว่าการรำลึกถึงคนที่เสียชีวิต นะคะหมายถึงว่าเขาหมายถึงว่าเขาเนี่ยที่เขาทำอย่างนี้เป็นเพราะว่าเป็นพวกที่ชอบหรือนิยมความรุนแรง กูก็อยากจะถามมึงเหมือนกันค่ะว่าไอ้คนที่ทำให้มีคนตายเก้าสิบเก้าศพเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรไอ้ควายไอ้ตุ๊ดไอ้เฒ่า คือมึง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 เป็นอะไรมากไหม มึงเรียนจนเป็นด็อกเตอร์นะเคยเป็นถึงอธิการบดีมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศไทย แล้ววันนี้ก็มานั่งทำงานนะคะคือไปทำทำงานให้รัฐบาลเนี่ย นะเกี่ยวกับเรื่องข่าวสารอะไรต่างๆถ้าไม่พูดก็ไม่มีใครว่ามึงเป็นใบ้ แต่การออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างนี้แสดงว่าไม่ได้เคยเห็นหัวเก้าสิบเก้าศพเขาเลยสิเขาก็เป็นคนเหมือนมึงนั่นแหละ แล้วทำไมเวลาที่ ตอนที่มันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้น ดิฉันบอกว่าใครก็ตามนะคะที่อยู่ในเหตุการณ์ในครั้งนั้นแล้วเมินเฉยต่อการเสียชีวิตนะของประชาชนเก้าสิบเก้าศพซึ่งต่อมาก็มีการทยอยเสียชีวิตกันเยอะหลายคน บางคนพูดเนี่ยพูดแต่ในช่วงของพูดในแง่ของทหาร นะคะบอกว่าทหารเนี่ยโดนประชาชนฆ่า ดิฉันก็อยากจะถามเหมือนกันนะคะว่า ก็พวกคุณยกกันมาขนาดนั้นมากันเป็นกองร้อย มากันเยอะแยะมากมายใช้งบประมาณในการตั้งศูนย์อำนวยความอับเฉานะคะ อำนวยความอับเฉาอำนวยความฉุกเฉินของมึงเนี่ย มันก็เป็นภาษีประชาชนทั้งนั้นเลย นะคะเพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าการสั่งการในวันนั้นไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็คือผิดนั่นแหละ แล้วตอนนั้นเนี่ยนะคะคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนก็มองไม่เห็น หลังจากที่เกิดการมีการสลายการชุมนุมเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะมีการทำ Big Cleansing Day แล้วก็มีการแบบหูฟื้นฟูกันพูดง่ายๆว่าเสมือนหนึ่งคนเสื้อแดงที่ไปอยู่ตรงนั้นเพื่อไล่นายกของเขาเนี่ย ให้คุณออกหรือไม่คุณก็ยุบสภาเราต้องการเลือกตั้งใหม่ เพราะคุณมาเป็นนายกเป็นรัฐบาลโดยไม่ชอบธรรม คุณไม่ได้เลือกตั้งแลนสไลด์หรือคุณไม่ได้เลือกตั้งแล้วคุณก็ได้เข้ามาประชาชนไม่ได้ให้คุณเป็นแต่คุณใช้กลวิธีคุณใช้เทคนิคเหมือนอย่างกับตอนนี้ที่มีรัฐบาลนี่แหละ นะคะ มีคนบอกว่าคุณตั้งรัฐบาลอยู่ในค่ายทหารแล้วคุณไปแถลงนโยบายอยู่ในกระทรวงการต่างประเทศ อันนี้ดิฉันเนี่ยนะคะจะบอกเลยค่ะว่าถ้าใครที่อยู่ตรงจุดนั้นข่าวนี้ไม่ใช่ข่าวเล็กๆแล้วคุณขึ้นมาเป็นรัฐบาลจากอะไรคะก็คือมีงูเห่า เหมือนกันไม่มีผิดค่ะและงูเห่าในวันนั้นเดี๋ยวนี้ก็มานั่งเป็นรัฐบาลโอ้โหนะคะเออระเหยลอยชายกันอยู่ นะข้ามหัวข้ามหูประชาชน ดิฉันบอกว่าการที่ ไอ้คนพวกนี้นะคะมาพูดเนี่ยดิฉันบอกว่า ความรุนแรงที่ว่าเนี่ยนะคะ ในการที่เขามาจัดงานหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาทำให้ใครตายไหม พวกเขาต่างหากที่เสียชีวิต แล้วก็ไม่ได้รับความเป็นธรรม แล้วก็ยังมีคนที่แบบว่าถูกคดีถูกคุมขังถูกอะไรเยอะแยะมากมายมีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้นะจากที่หลังจากนั้นก็มีการคือพยายามจะทำให้มันดูเหมือนสนใจมึงไม่ต้องมาพูดเลยค่ะถ้ามึงจะสนใจมึงต้องสนใจก่อนที่จะมีการสลายการชุมนุม เมื่อมีการสลายการชุมนุมเสร็จแล้วมาสนใจหาพ่อมึงเพื่ออะไรคะ และหลังจากนั้นเนี่ยนะถ้าคดีมาดำเนินไปมีคนผิดมีอะไรก็ก็สุดแท้แต่นะคะมันก็ไม่มีปัญหาแต่ทุกวันนี้พวกเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม พวกเขาตายฟรีเหรอฮะ หมาแมวยังมีองค์กรสิทธิที่ไปพิทักษ์มึงไปลองไปตีหมาตีแมวสิคะจะมีองค์กรที่เขาออกมาพิทักษ์แมวพิทักษ์หมาแต่เนี่ยคนแท้ๆทำไมถึงไม่มีใครสนใจแล้วเขาไม่ได้มาทำอะไรเขามานั่งชุมนุมเพื่อไล่รัฐบาล เขาไม่ได้ทำหาอะไรเลย เห็นไหมฮะเสร็จแล้วก็ใช้มาตรการเสมือนหนึ่งมึงกำลังทำการสู้รบกับประชาชนตรงนั้นเป็นพื้นที่เป็นสมรภูมิรบเหรอฮะมึงถึงต้องเอารถถังมึงถึงต้องนู่นนี่นั่น เหตุการณ์พวกนี้มันถูกบันทึกไว้หมดนะคะ เอาไม่ต้องอะไรเลยค่ะเอาที่ศาลตัดสินแล้วก็คือที่หกศพวัดปทุม เสียชีวิตจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐ จบไหมคะ หมายความว่าเขาไม่ได้ยิงกันเอง ในวัดปทุมเนี่ยเป็นเขตอภัยทานมึงก็ยังยิงเข้าไปได้ แล้วก็มีคนออกมาบอกว่ามันยิงกันเองมึงสติดีหรือเปล่า คนที่หนีตายนะคะที่เขาไปอยู่ในวัดปทุมเนี่ยเขาหนีตายจากการสลายที่ เซ็นทรัลเวิลด์อีควาย ไปนอนอกขวัญสันระทึกอกสันขวัญระทึกกันอยู่นั่นน่ะ แล้วจะเอาอะไรมาฆ่ากัน ทำไมถึงคือบางคนเนี่ยนะคะอย่าง มีอีตุ๊ดเฒ่าคนหนึ่งเขาก็ออกมาพูดนะคะบอกการรำลึก การสลายการชุมนุมของคนเสื้อแดงเนี่ยนะคะ มันแสดงออกให้เห็นว่าเป็นพวกที่ชอบความรุนแรง คือดิฉันเองก็แปลกนะคะคือคนเขาถูกกระทำอ่ะ กับคนที่ไปสั่งให้ ไปไปกับคนที่สั่งให้กระทำกับเขาเนี่ย ซึ่งซึ่งอยู่พวกเดียวกันกับมึงนั่นแหละ ใครมีความรุนแรงกว่ากันนะ ความรุนแรงของพวกคุณอ่ะทำให้คนเสียชีวิตนะแต่คนเสื้อแดงเป็นรุนแรงอะไร ถ้าวันนั้นรัฐบาลในขณะนั้นนายกในขณะนั้นเนี่ยนะคะมันไม่บ้าอำนาจ ไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยนะคะจะรักษาอำนาจของตัวเองเอาไว้ ไม่ลงทุนที่ใช้เงินเนี่ยนะคะหลายพันล้านบาทมาสลายการชุมนุมประชาชนที่เขาบอกว่าให้มึงเนี่ยลาออก ให้มึงยุบสภาให้มึงลาออก ทำไมไม่ทำ สิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนก็คือเขาไม่ยอมรับในตัวคนที่จะมาเป็นผู้นำเขาอ่ะเขาก็มีสิทธิ์ เหมือนอย่างกับตอนนายกยิ่งลักษณ์ก็โดนกปปสไล่ เหมือนกันค่ะ คือใครที่ไม่พอใจคนที่จะมาเป็นผู้นำ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะออกมาแสดงออก แต่อันนี้นี่นะคะก็คือขอพื้นที่คืน บ้างละ เขตใช้กระสุนจริงบ้างละ ขอพื้นที่คืนอะไรพื้นที่นี่ของมึงเหรอ นะคะจะขอพื้นที่คืนทำไม เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าเมื่อวานนี้ที่เป็นการรำลึกสิบสองปีเนี่ยดิฉันอยากจะถามหน่อยนึง ว่ามันมีประเทศไหนบ้างคะที่รัฐบาลเนี่ยสั่งปราบปรามประชาชนของตัวเอง แล้วก็มีคนเสียชีวิตแล้วคือดิฉันจะบอกว่าหลายๆคนที่อยู่ในเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยวันนี้มาได้ดิบได้ดีเป็นใหญ่เป็นโตกันอยู่ตรงเนี้ย จากรัฐบาลตั้งแต่คสชมาเนี่ย ตอนรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยคดีเก้าสิบเก้าศพเกือบจะคืบหน้าอยู่แล้ว และใครที่เป็นตัว พูดง่ายว่าตัวละครในช่วงตอนพฤษภาห้าสามคะ มันก็ยังเป็นใหญ่เป็นโตกันอยู่ตอนนี้ นะคะ คือมีการรื้อคดีของการเสียชีวิต ของประชาชนเก้าสิบเก้าศพจากเหตุการณ์สลายการชุมนุมเมื่อปีห้าสามพฤษภาห้าสาม ถึงขนาดที่เรียกว่าพอมีการ รัฐประหารเสร็จเนี่ย นะคะมีนายทหารใหญ่โตคนหนึ่ง ไปที่สำนักงานอสส ไปคุยอะไรก็ไม่รู้ แล้วสุดท้ายเรื่องคดีนี้ก็จบลงไม่มีใครพูดถึงเสมือนหนึ่ง เก้าสิบเก้าศพที่เสียชีวิตไปนั้นเขาเป็นอากาศธาตุเขาเป็นอะไรคะ เป็นฝุ่นเป็นผงเป็นธุลีหรือไง หลังจากคืนนั้นเองใครเป็นผู้ว่ากทมในตอนนั้น คนที่เป็นผู้ว่ากทมในตอนนั้นเนี่ยนะคะก็คือคุณชายหมูนะคะผู้สั่งให้ทำ Big Cleaning Day จริงๆแล้วในบริเวณตรงนั้นที่มันเกิดเหตุเนี่ยนะคะมันจะต้องถูกเขา นะคะเอาเอ่อเขาเรียกอะไรนะคะ จะต้องถูกกั้นไว้เป็นพื้นที่ นะที่ต้องรอการตรวจสอบพิสูจน์หลักฐานหรือการเข้าไป ดูแลเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ดีๆมันก็เกิดมีคนตายอยู่ตรงนั้นมันคือเกิดการใช้อาวุธ มีการยิงมีอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมาย แล้วคุณเอาสิทธิ์อะไร ไปทำลายหลักฐานตรงนั้นไม่ทราบ แล้วก็ยังมีบรรดาดารามีบรรดาพวกแบบว่าเออเขาไปเอาพวกเฟชชี่นะคะ มาทำการ มาทำการล้างตรงนั้นน่ะนั่นคือการทำลายหลักฐาน เพราะว่ายังไม่ได้มีการเข้าไปพิสูจน์หลักฐานหรือเข้าไปตรวจสอบอะไรเลย สรุปเนี่ยคุณจะไปหาหลักฐานเจอได้ยังไงแล้วถามว่าคุณชายหมูเนี่ยเป็นผู้ว่ากทมมาจากพรรคอะไร เป็นผู้ว่ากทมที่มาจากการเลือกตั้งของคนกรุงเทพ แล้วคนที่มานั่งชุมนุมอยู่ที่ราชประสงค์เนี่ยนะคะคิดว่าไม่ใช่คนกรุงเทพละมั้ง นะคะแม้แต่ไฮโซลูกนัดเองในตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นสลิ่ม ดิฉันจำได้ว่ามีข่าวใช่ไหมขับรถสปอร์ตออกมาจากเซ็นทรัลเวิลด์ แทบจะชนคนเสื้อแดง ด้วยมันตอนนั้นเป็นหาอะไรไม่รู้เดี๋ยวนี้เขากลับข้างแล้วนะคะ เพราะว่าคนพวกนี้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยนะคะไม่ได้รับความสะดวกตัวเองถูกริดรอน นะสถานที่ที่ควรจะเป็นที่ที่ตัวเองจะไปช้อปปิ้งจะไปพักผ่อน มาถูกคนต่างจังหวัดเนี่ยนะฮะมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็มายึด นะมันไม่สะดวกมันไม่โอเคไหมไม่นู่นไม่ไม่นี่ไม่นั่นแทนที่มึงจะไปกดดันให้คนที่เป็นนายกเนี่ยมันลาออกไปสิเขาก็กลับบ้าน เสือกมาด่าประชาชนนะคะเสือกมองเป็นว่าเนี่ยเพราะพวกมึงมานั่งอยู่ตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นมึงจะโดนยิงมึงจะโดนอะไรก็แล้วแต่นะคะถือว่าพวกมึงยังโดนน้อยไปมีดาราหลายคนพูดอย่างนี้ ความรุนแรงมันไม่ได้เกิดจากคนเสื้อแดงค่ะ เขาไปนั่ง ร้องรำทำเพลงฟังแกนนำพูด